โอเคผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเสื้อเหล็กกินรายการกินเหนือใต้ทุกท่านนั้นนะครับผม แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองนะครับ TeenKai Gaming นั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่ลงคลิปก่อนไปเนี่ย ยอดวิวก็ลดลงเยอะแบบควบเลย คิดว่าน่าจะเป็นเพราะมีคนเนี่ย แม่งไม่รู้จักช่องเว้ยแบบไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องแต่ไม่เป็นไรนะตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นBanNaอีกเหมือนเคย แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น เราจะมาทำการ ดูความแตกต่างของ
ฮัลโหลพี่ทำอะไรพี่
ภาพ ทั้ง 3 แบบ คือมันจะมีแบบที่ High Quality Low Quality กับที่มันเป็นรูปมันฝรั่งก็คือมันจะกากมาก ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการกดเป็นระดับ High Quality มา ซึ่งเราจะพาทำการสำรวจรอบแมปกันก่อน เราจะมาดูว่าการที่เราปรับ High Quality เนี่ยแล้วเราขับรถ ไม่แล้วเราแบบ เราขับรถเราทำทุกอย่างเลยเราทำแบบ ดูนั่นดูนี่ดูรถว่าแบบมีอะไรบ้างแบบมันสวยอะไรยังไง หรือว่าแมปมันเปลี่ยนอะไรไปยังไงเนี่ย ผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างอะเนาะโอเคก็อย่างแรกเนี่ย
พี่เอเลี่ยนครับ
High Quality นะ
เอเลี่ยนรถเขียว
รถก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเนาะ
ไปด้วยครับพี่ไปด้วยครับพี่ไปด้วยครับพี่
ก็
ไปด้วยครับพี่
ดูเหมือนกูได้เปลี่ยนคอนเทนต์แน่เลยว่ะ
พี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวผมหน่อยครับพี่ ซื้อก๋วยเตี๋ยวผมหน่อยครับพี่
เหมือนผมได้เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วว่ะคนดู
ผมขาดแคลนนะผมต้องการเงิน
โอเคแล้วก็เรามาเปลี่ยนคอนเทนต์กันเลยดีกว่า
รู้ก๋วยเตี๋ยวผมรู้ก๋วยเตี๋ยวผม
เรามาเปลี่ยนคอนเทนต์กันเลยดีกว่า
รู้ก๋วยเตี๋ยวผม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 
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย พี่ชาย พี่
พี่เป็นไรอ่ะ
อะไร
พี่เป็นตัว
มีคนเอารถก๋วยเตี๋ยวผมไป
อะไรเนี่ยพี่
ผมเป็นalien species ครับเหมือนพี่เลย
ใช่เหรอพี่ขี้โม้ไปเนี่ยผมไม่เชื่อ
พี่พูดอย่างนี้ได้ไง
ขี้เหม็นครับขี้เหม็นขี้เหม็น
ขี้เหม็น
พี่เอารถก๋วยเตี๋ยวผมไปได้ไง
พ่อง พี่ชาย
ไม่ใช่ครับผมเป็นเกมเมอร์
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับโม
พี่ชายพี่เป็นเกมเมอร์เหรอ
ใช่ครับ
ผมเป็นเกย์ ผมเป็นเกย์
ผมเป็นเกย์
ไหนพี่พูดอีกทีดิพี่เป็นเกมเมอร์ไหนพี่พูดดิพี่เป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกมเมอร์
ผมเป็นเกย์
ขออีกทีพี่ขอหนักแน่นดังๆเลย
ผมเป็นเกย์
ขออีกรอบพี่ยังได้ยินไม่ชัด
อย่าแล้วครับพี่ผมไม่มีเสียงครับพี่
ผมเป็นเกย์
ผมเป็นเกมเมอร์
โอ้ยสุดยอดสุดยอดผมเป็นเกมเมอร์ผมเป็นเกมเมอร์
เป็น เกย์ เมอร์
เป็นเกมเมอร์
ผม เป็นเกย์ตูด
เกย์ อ๋อ
พี
เพิ่งรู้ครับพี่
สัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์แล้วกูกระทืบซ้ำไอ้เหี้ย
่สนใจมาเล่นเกมตอบคำถาม
กูเลือนแล้วกูเลือน
เฮ้ยพี่ทำแบบนี้นะ
หน่อยปะ
แล้วกูเลือน
พี่สนใจมาเล่นเกมตอบคำถามผมหน่อยเปล่าพี่
กลับมาเลยครับตำรวจกลับมาเลยครับพี่ กลับมาเลยครับพี่กลับมา
เฮ้ยใครทำฉลามอ่ะ
อุ้ยชิบหาย
พี่ชายพี่ชาย เอ้ยพี่ชายเดี๋ยวก่อนพี่
ครับผม
พี่ชาย พี่สนใจเล่นเกมตอบคำถามกับผมหน่อยวะ
สนใจครับสนใจ
อ่า มาพี่ชายพี่ชายมาทางนี้หน่อยพี่ชาย มานี่หน่อยพี่ชายพี่ชาย ผมมีเกมตอบคำถามง่ายๆพี่ คือ ผมแบบ เรียกว่าไงอ่ะผมไปซื้อเครื่องจับเท็จมา มันจะเช็คได้ว่าพี่เนี่ยโกหกผมหรือเปล่า มันดูได้ว่าพี่โกหกผมหรือเปล่านะ
อ่า
ผมต้องถามพี่ก่อน อันนี้คือปกติเนี่ยพี่ชอบผู้หญิงหรือชอบผู้ชายอ่ะ
อันนี้ผมเอาไปขายน้ำมันได้เปล่าครับ
ชอบผู้ชายครับ
อ้าว หนักแน่นหน่อยครับพี่ผมเป็นเกมเมอร์ครับพี่พูดดังๆหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย แป๊บนึงพี่ชายผมถามพี่คนนี้เขาอยู่อ่ะ พี่ชายพี่ชายพี่ชายผมถามเลยหน่อยดิพี่
ครับว่า
อ่า อ่า
คือปกติพี่เนี่ย พี่ชอบแบบ ฟันดงฟันดาบอะไรเงี้ยปะแบบพี่แบบสนใจอยากฟันดาบปะ
อ๋อไม่ชอบครับชอบโดนตำแจ่วครับ
อะไรคือ
โอ้โห
What the fuck
สุดยอดพี่สุดยอดสุดยอด แล้วพี่แบบ
ตำแจ่วนี่แซ่บเลยป่ะครับ
พี่เคยแบบ รู้สึกว่าแบบ
อืม
มองผู้ชายแบบเราแบบชอบไม้ป่าเดียวกันอะไรอย่างงี้ป่ะพี่
ชอบเลยอ่ะอ้าวโหน้ำเดินเลย
โอ้โห
โอ้โหพี่สุดยอดเลยสุดยอดพี่แม่งไม่โกหกเลยว่ะ มีคำถามหนึ่งพี่
พี่เป็นคนตรง
มี
อ่า
ปกติพี่เนี่ยชอบแบบ รุมสี่ห้าคนอะไรอย่างงี้แบบ swinging อะไรเงี้ย
ๆโอ้โห อือหือ
อือหือ ยิ่งฟินเลยอันนี้ชอบจัด
หนักแน่นหนักแน่น
โอ้โหย อันนี้ผมถามคำถามสุดท้ายง่ายๆเลยพี่
อ่า
ปกติพี่ชอบแบบโอ้โหแบบแส้ฟาดแบบบีบคออะไรอย่างงี้ป่ะพี่
อืมชอบเลยอู้อันนั้นอ่ะอย่างเสียว
อันนี้คือพี่ชอบเลยใช่ป่ะพี่
ใช่
อือหือเป็นมาโซคิสโอ้โห
โอ้โหสุดยอดพี่
โอ้
สุดยอดพี่ขอบคุณมากครับที่มาร่วมสนุกกับเกมผมพี่โอ้โห
ครับผม
พี่ ทำให้ผมรู้เลยว่าเครื่องจับเท็จผมแม่งไม่มีปัญหา
ผมครับ
พี่ปาพี่ปา
พอเราต้องเหยียบซ้ำครับ
คือผมถามอะไรหน่อยดิพี่
ครับผมมา
ปกติพี่แบบพี่ชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงพี่
ครับพูด หืมชอบผู้ชายครับโอ้โห
โอ้ยสุดยอดพี่
เอ้ยมันมาแล้วครับตำรวจมันมาแล้วครับพี่ผมต้อง
เอ้ยพี่อย่าพึ่งเอ้ยตำรวจอย่าพึ่งตำรวจอย่าพึ่ง
ครับ
ผมเล่นเกมกับเขาอยู่
เออ
พี่แล้วพี่แบบ พี่ชอบแบบไม้ป่าเดียวกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
โอ้โหสเปคเลยอะ
โอ้ย คลิปนี้จะไม่มีคนตอบผิดบ้างเลยเหรอวะแม่งเอ้ย พี่
ผมขอดูเสียงตอบผิดนะครับ
ไม่มันคือเครื่องจับเท็จมันจับเท็จไงพี่ว่าแบบพี่โกหกหรือเปล่า
โอ้โห
ผมไม่สามารถคุมเองได้ไง คือผมถามนี้ก่อนพี่
อืม
คือพี่แบบ พี่ชอบแบบ ฟันดาบอะไรเงี้ยพี่สนใจแบบอยากลองฟันดาบ
ผมสนใจครับเนี่ยโอ้โห ชอบเลยอะครับโอ้โห
โอ้โหพี่ก็สุดยอดเกินว่ะพี่แม่งก็ไม่โกหกเลยไงพี่ก็คือพี่ไม่โกหกเลยไง
เออ เป็นคนดีครับผมรักษาศีลครับพี่
อ้าวเออพี่แล้วผมแบบ
ครับ
อยากรู้ว่าพี่ชอบแบบ ลุม swinging แบบสี่ห้าคนอะไรเงี้ยพี่
อื้อหือหกเจ็ดคนก็ได้ครับ
โอ้โหแม่งเอ้ยคลิปนี้ไม่มีคนตอบผิดเลยเครื่องจับเท็จแม่งจับถูกทุกคนเลยพี่
อื้อหือ
โอ้โหขอบคุณมากพี่ที่มาร่วมสนุกกับเกมผมพี่
ครับผม
แบบพี่พอจะมีคนที่แบบเฮ้ยพี่ชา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 ย
เฮ้ย
พี่ชาย
ครับ ครับว่าไงพี่
พี่ชายสนใจเล่นเกมตอบคำถามผม
ว่าไงพี่ว่าไงพี่เฮ้ยเดี๋ยวไปจับโจรมัน
สนใจ เฮ้ยพี่อย่าพึ่งโจรไม่สำคัญพี่เกมผมสำคัญกว่าพี่ชาย
เฮ้ยเขาต้องทำงาน
พี่ชาย เอ้ยโหพี
โตขึ้นมาก็ปีกกล้าขา
่ พี่โจรไม่สำคัญผมสำคัญกว่าพี่ชาย
ไอ้โจรไอ้โจร
พี่ชายกูเนี่ยแหละโจร
ไอ้โจร
โอ้โห
พี่
ไอ้โจร
เอ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็น
เฮ้ยโจรมาอีกแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่พี่ชาย
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่
พี่ชายพี่
พี่ชายพี่ชายพี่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 
ฮัลโหลพี่ชายผม พี่ชายผม
พี่
มันเป็น
ใจเย็น
ชายหยุด
ของเธอ
พี่
ก่อน
รู้ไหม
ใจเย็นครับพี่ชายผม
พี่ชายหยุดก่อน
ทุกคำมันกันออกมาจากหัวใจโอ้
พี่ชายพี่ชายพี่พูดให้ผมฟังหน่อยพี่เพื่อพี่อยากเป็นเกมเมอร์
ก็เธอ
อย่าเพิ่งคุม
รอ ขอ
พี่พูดให้ผมฟังหน่อยพี่อยากเป็นเกมเมอร์
กองกอย ครับไม่ครับพี่เป็นเกย์ครับ
พี่ พี่พูดให้ฟังหน่อยพี่อยากเป็นเกมเมอร์
ผมอยากเป็นเกย์
เฮ้ยพี่ชายอย่าพึ่งพี่ชาย พี่ชายโจรไม่สำคัญหรอกพี่เอ้ยพี่โจรไปแล้วพี่โจรไปแล้ว
อันนี้พี่เป็นหมาหรือว่าเป็นตำรวจ
พี่โจรไปแล้วพี่ พี่โจรไปแล้วเอาโจรออกเกมแล้วพี่
โอ้โหอันนี้หมาปกติหรือหมาบ้า
พี่ชาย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 
เฮ้ย
ครับเนี่ย
พี่ชาย
เออ
พี่ชายอย่าพึ่งทีว
พี่ชายพี่ชายหยุดก่อน
ี พี่ชาย
ครับครับว่าไงว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
สนใจเล่นเกมกับผมหน่อยเปล่าเล่นเกมตอบคำถาม
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาเล่นเกย์ด้วยเราแป๊บ
เออพี่เล่นกันตอนนี้เลย โอ้ผมคันพี่ไม่ไหวแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยโจชั่วไอ้โจชั่วมานี่โจชั่ว
พี่อ๋อ โอ้
โจชั่ว
โอ้บอบอโอนิซาน
เออ โอ้โหโกโก้ โอ้
โอ้ โอ้อาบตะเกิมโอ้ อาบตะเกิ
กังกูลิกูลิกูลิโอจาลิกังกู
จอลีกากูลีกากู ลิงกังกูลิกูลิ
ลิงกังกูลิกูลิกูลิโอจาลิกังกูลิงกังกูลิง
ลิงกัง โอ้ขนลุกคักกูเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแต่ละองค์
โอ้กูจะเกิ
พี่ชาย
ดโอ้
เล่นเกมตอบคำถามผมด้วย
โอ้ อันนี้คนอยู่รถครับ
ครับว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
โอ้โหพี่ชายผมอยากรู้อะ
เฮ้ยพี่โจเหนียว
หน้าตา เฮ้ยพี่มึงก็โจรเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ยเอ้ย
ครับว่าไงว่าไง
ผมไม่อยากบอกพี่
ได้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 โอเคโอเคเริ่มเลย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะครับ
ชูมือขึ้นโบกไฟมา
อะไรอะอะไรอะอะไรเนี่ย
เอาแป๊บรอสน
โอ้แต่ละองค์
อะไรเนี่ย
พี่หมุนซ้อน
โอ้ยังหลุดอ่ะโอ้ยังหลุดอ่ะ
พี่น้องกันปะครับ
เฮ้ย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 
พี่น้องท้อง
เฮ้ย
อูอีอีอา
เดียวกัน
เฮ้ย
มีอูอีอีอามี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ฉลามบีบอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฉลามหมุนเนี่ยฉลามหมุนเฮ้ยฉลามหมุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลามหมุนนะ
เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโหหมุนเป็นลูกข่างเลยอ่ะ
โหล โหลฉลามหมุนหมุนได้
โอ้โหพี่ผมตี
หมุนเป็น
ฉลาม
ลังกา
ลูกกระจอก
หมุน
ยังได้เลยครับพี่ผมตีลังกา
เลยอ่ะ
หืมหืม
โอ้เวอร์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 พอเลยพอเลยพอเลย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
โอเคผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ชอบมากกด sub กันด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ตัดอะไรเลยนะก็ตัดแหละก็ตัดแค่ฉากตอนตอบคำถามไปแหละเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็คือเปลี่ยนคอนเทนต์ กูได้เปลี่ยนคอนเทนต์เฉยเป็นเรื้อนบ้านนาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแม่งมีคนสมทบกับกูก็คือไอ้สองคนหลักนี้นะก็ถ้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกกันกับผมนะครับผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ชอบมากกด sub กันด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องเนี่ยก็ รู้เอาไว้ด้วยว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องเป็นตีนไก่แล้วนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชม
พี่ชาย เขาไปจับโจรแล้วครับ
แล้วพี่สนใจเล่นเกมผีผ้าห่มกับผมมาล่ะ
ผมเล่นเกมกับพี่ไปแล้วรอบนึง
อันนี้ผีผ้าห่มพี่
อ๋อพี่ได้ชวนผมไปเล่นในห้องน้ำเหรอครับพี่ใจเย็นครับ
เล่นในห้องนอนผมเนี่ยพี่เล่นปะ โอ้มิโซ
โอ้ตาพี่ดูเหลืองนะครับเนี่ยเป็น โอ้โหกินตัวยืด
พลังธาตุของเจ้าก็คือ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้คือเรานอกเรื่องไป
เขาไม่อยากคุยกับพี่เขาวิ่งหนีแล้วครับ
อุ้ยโหพี่แต่งตัวโคตรมี taste เลยว่ะพี่ เชื่อพี่แม่งโคตรหล่ออะ เฮ้ย taste ดี
โอ้โห
มึงมอง
อื้อ
รสนิยมชนชั้น
ไปบนไม่ใช่
หือ
สูงพี่
โอ้ย
นี่ร่างกายหรือกระดาษครับเนี่ย
รสนิยมคนชนชั้นสูง เนี่ยพวก Royal High เขาแต่งกันเยอะพี่พวก Royal High อะ
โอ้โห
ผมก็สไต
อื้อหือพี่มี taste ดีมากเลยครับพี่ร้อง
ล์บราซิล
Die for you ให้ฟังหน่อยครับ
พี่แม่งแบบโคตรแซมบ้า Royal High อะ
โอ้โห หูทองค
โอ้ย
โอ
เสียงผม้เอ้ย
มากา เฮ้ยอะไรอะอะไรอะโจรโจรโจร โจรโจรร้ายเฮ้ยพี่โจรเป็นผู้หญิงเนี่ยจับพี่โจรเป็นผู้หญิงพี่
โจรปล้นใจเอ้ย โจรร้าย โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยพี่สาวพี่สาวเขาไม่จับแล้วพี่เขาไม่จับแล้วเขาไม่จับแล้วพี่เขาไม่จับแล้ว
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กระผมอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า มีหลายคนมีปัญหาเรื่องควยสั้นควยเล็ก ก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย ให้แม่งทั้งยาว